ฮัลโหล
ฮัลโหล
กลับมาพบกับเราอีกครั้งใน
เบิร์ดคุย
ปุ้ยเมา
แล้วเรามายืนอะไรตรงนี้วะปุ้ย
นั่นน่ะสิมันออกไปข้างหน้าดีกว่าเนาะออกไปข้าง
ตลกไหม
ก็มาเจอกันอีกแล้วกับประสบการณ์ดีๆจาก Y-Span เพราะว่าบอกเลยว่ายังแชร์กันไม่จบไม่สิ้นเพราะว่าคนที่ได้ลองเนี่ยมากมายหลายคนมาก
มันมี ใช่แต่ว่าจะบอกว่าเป็นหนึ่งในไม่กี่คนแต่ว่ามันก็หลากหลายประสบการณ์อะไรแตกต่างกันออกไปนะ
ใช่ ใช่
และตอนนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติอีกแล้วนะครับ
เกียรติมากๆเพราะบอกเลยว่าสาวสวยมากๆคนนี้บอกเลยว่าสวยสุดๆยุ่งสุดๆ
พี่ท่านนี้ คือยุ่งมาก ตัวเอง เป็นเจ้าของธุรกิจเกี่ยวกับต่อรถต่อเรือต่อแบบรถทัวร์ใหญ่ๆอ่ะ
เอางี้ได้กว่าโลจิสติกนะแทบจะเป็นของนางหมดเลยละกันไม่พูดพร่ำทำเพลงขอเชิญพบกับสาวสวยของเราค่ะเปิดเพลงคลอหน่อยไหม
เออ ใช่ อ่ะ
มาเร็วๆค่ะร้องต่อไม่ได้แล้ว
ครั้งหนึ่ง โอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเดือน
เคสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
เดือน
ะ
พี่เดือนเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทาน Y-Span แล้วเป็นยังไงบ้าง
อืม ทาน Y-Span แล้วก็รู้สึกว่าสวยขึ้นนะคะ
โอ้
โอ้ยโอเค
โอเค
ค่ะก็รู้สึกแบบเล่นกีฬาแล้วก็ไม่เหนื่อยเลย
อ
ไปตีแบดกับแฟืนจนถึงแบบ
ม
ดีงาม
4-5 ทุ่ม สามแมตช์ติดต่อกันก็ไม่รู้สึกเหนื่อย
เดี๋ยวนะคะสามแมตช์ได้ตีแบตหรืออะไร
สุดยอด
สามแมตช์ตีแบตแล้วต่อด้วยแมตช์อื่นๆอะไรอย่างนี้
แหม เรียกว่า Y-Span ทำให้ฟิตต่อเนื่องยาวนาน
อืม
ก็คือ
ไม่ว่า
ค่ะ
มีแรงมีกำลังมากขึ้นทั้ง
ใช่
indoor และ outdoor
ใช่
ใช่
อะไรอย่างนี้
อ๋อ
แล้วนอกจากตีแบตกับแฟนแล้วอะไรได้ยาวนานขึ้นอีกบ้าง
อืมทุกอย่างเลยตอนไอ้ <laughs> ไอ้อยากกินลึกอ่ะ
คือเราชอบนะที่แบบสวยขึ้นอะไรอย่าง
อืม
สวย
นี้
สวยขึ้น
ขึ้นใช้เวลากับสามีได้นานขึ้น
ทุกสิ่งทุกอย่างนานขึ้นหมดเลย
ก็ช่วยไม่ได้นะปุ้ยเพราะคนมีสา
<laughs> ค่ะ
แล้วเลื่อนนอกจากนั้นเห็นพี่เดือนเล่าให้ฟังว่าพี่เดือนได้ไปแนะนำคนรู้จักคนรอบข้างแล้วเป็นยังไงมาเล่าให้ฟังนิดนึงเคสที่เด็ดๆเลยอะ
อืม โอ้โห ผลตอบรับแบบเซอร์ไพรส์แล้วก็สุดยอดนะคะเพิ่งแบบว่าได้รับข่าวดีมามากๆแบบว่า ได้รับทานเหมือนเคสลูกค้าค่ะแบบคุณพ่อเป็นอัมพฤกษ์นะคะขยับแขนไม่ได้อะไรไม่ได้อย่างงี้เนาะก็ได้ลองทานไปแค่สองมื้อเองก็คุณพ่อสามารถแบบขยับตัวเองลงจากเตียงได้
ครับ สองมื้อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะพี่เดือนสองมื้อหมายความว่าเช้าสองเย็นสอง
ใช่
เท่ากับ
แบบ
ใช่
กินแค่วันเดียว
นี้
ใช่กินแค่วันเดียวอ่ะ
อ๋อ ขนลุกจริงๆหนาว
คนลุกใช่โทรมาแบบ
หนาวแอร์เย็นมาก
ตื่นเต้นมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบ
เฮ้ยแต่ดีจริงโอ้ไม่อยากเชื่อเลยอ่ะได้ช่วยชีวิตคนด้วย
สุดยอดอืม
พอเรียกได้ว่ามันเข้าไปบำบัดระดับเซลล์จริงๆอ่ะ
อันนี้มหัศจรรย์มาก ใช่
ค่ะ
สามารถกระดิกได้อย่างนี้ใช่ไหมลุกขึ้นไม่ใช่แค่
อืม อื ม
ขยับตัวขยับตัว
กระดิกลุกขึ้นมาจากเตียงได้เลย
ใช่
โอ้ประสบการณ์
ค่อยๆขยับตัวเองลงมาจากเตียงได้อย่างเงี้ยอืม
มหัศจรรย์แบบนี้
สุด
โอ้
โอ้
ยอด
ปุ้ย
ว้า
ว้าว
วต้องเรียกว่าว้าวอันนี้ ว้าวที่สุดเท่าที่เคยฟังมาเลยนะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถึงขนาดที่ว่าเป็นคืออัมพาตนี่คือขยับร่างกายไม่ได้อยู่แล้วอะแล้ว
ใช่ ใช่แล้ว
ใช
ขยับขึ้นมาได้บอกเลยว่าเป็นข่าวดีทั้งกับตัวผู้ป่วยแล้วก็คนรอบข้างแล้วรวมทั้งอย่างคุณเดือนนี่ได้เป็นคนแนะนำมันรู้สึกดีมากๆเลยเนาะ
่ ค่ะ น้ำตาไหลเลยอะแบบดีใจแทนเขามากๆเพราะว่าแบบว่าเขาก็หาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้คุณพ่อลองแล้วแล้วก็แบบมันไม่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
เออ เออ ไม่ดีขึ้น ตัวเราเองสัมภาษณ์แล้วรู้สึกตื่นเต้นเลยอ่ะ
ใช่
ใช่
เออ
รู้สึกเลยว่าเหมือนชีวิตไม่ได้สิ้นหวังแล้วเนาะสำหรับคนที่เป็นอัมพาตอะมันมีทางเลือกดีๆใน
อืม ใช่
ใช่
ชีวิตที่
ถ้ายิ่งเป็น
ใช่
จะดีขึ้นมา
ใหม่ๆนะคะจะแบบช่วยได้เร็วมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอดีเคสเนี้ยแบบเป็นมาแค่10
อืมโอเค
กว่าวันแล้วก็คือทานไปปุ๊บก็คือแค่วันเดียวก็ดีขึ้นเลย
ดีขึ้นเลยวันเดียวเห็นผลเลยโอ้
ฟื้นฟูร่างกาย
ใช่
สุดยอด
จริงๆ
มันสุดยอดนะคะคุยกับลูกค้าไปน้ำตาซึมไปว่าดีใจสุดๆ
มี
เพราะ
นะคะ
โอ้สุดยอดมาก
ว่าแบบพี่เดือนนี่แบบได้ช่วยเขาจริงๆอะเนาะ
ใช่สุด
ใช่
นี่ถึงได้บอกว่าเป็นนางงามนางฟ้าจริงๆ
ยอด
อ๋อ
เออสวยขึ้นด้วยสวยขึ้นยิ่งไปอีกนะครับก็ขอบคุณพี่เดือนมากๆนะครับขอบคุณพี่เดือน
<laughs> ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เราก็มาถึงอีกท่านหนึ่งนะครับท่านจะมาเล่าให้ฟังนะครับปุ้ยว่าท่านทาน Y-Span แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ
เป็นอีกหนึ่งผลลัพธ์ดีๆจาก Y-Span ค่ะเขาคนนี้เป็นใครอะเบิร์ต
พี่ท่านนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่ประทับใจ Y-Span มากๆนะครับตัวท่านเองเนี่ยก็เป็นอดีตนะครับสถาปนิกหนุ่มนะครับที่ผันตัวเองมาเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับซึ่งธุรกิจก็กำลังเติบโต
เลิศ โอ้ดีงามดีมาก
มากๆนะครับวันนี้ท่านจะมาเล่าให้ฟังว่าทาน Y-Span ไปแล้วเป็นยังไงบ้างขอเชิญพี่ต้นได้เลย
ตบมือ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บพี่ต้น อยากให้พี่ต้นเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าทาน Y-Span ไปแล้วพี่ต้นเป็นคนหนึ่งในคนไทยไม่กี่คนครับที่ได้ทาน Y-Span ก่อนอยากให้เล่าให้ฟังนิดนึงว่าทานแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับผม ครับก็ปกติเนี่ยตอนเด็กๆเนี่ยต้นเคยประสบอุบัติเหตุนะครับแล้วก็
อืม
หมอนรองกระดูกเนี่ยข้อสุดท้ายก็คือเสื่อม
ครับครับ
นะครับหมอน รองกระดูกทับเส้นก็หลายๆคนเป็น
โอ้รุนแรงนะปุ้ย
ครับแล้วก็เป็นตรงเนี้ยฮะก็คือเล่นมือถือเยอะใช่ไหมฮะก็คือเรียกว่าเป็นออฟฟิศซินโดรม
โอ้เรียกว่าทั้งหลังเลยทั้งหลัง
ส่วนใหญ่คนเป็นเยอะ
อ่า
เลยปัญหา
คนเป็นเยอะนะช่วงนี้นะ
ใช่ครับ ครับก็ประมาณ5ปีที่ผ่านมาก็คือทำกายภาพทุกสัปดาห์
อ
โอื้
ม
ก็ครั้งหนึ่งประมาณพันเดือนหนึ่งประมาณ4,000แต่ก็คือไม่หาย แล้วก็ที่สำคัญคือต้องเสียเวลาเดินทางไปตลอด
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าตั้งแต่ต้นทานตัว Y-Span ตัวเนี้ยมาครับก็คือไม่ได้หากายภาพเลย
ครับ โอ้
ครับแล้วก็ปกติจะนอนตะแคงไม่ได้ทำให้แบบว่าคือไม่สบายเวลานอนนอนไม่หลับไม่สนิทแต่ว่าตั้งแต่กินตัว
โอ้
Y-Span เนี่ยต้นสามารถนอนตะแคงได้ไม่ปวดหลัง
โอ้
ไม่ได้ไปหากายภาพนะฮะแล้วก็คือตัวก็คือเบามากโล่งมากมันไม่ทรมานแต่ก่อนที่ใครขึ้นรถจะต้องให้ช่วยนวดให้บีบให้แบบไปกายภาพตลอดเฮลแลนด์นี่คือทุกสัปดาห์แต่ว่าตั้งแต่กินตัวนี้มานี่ก็คือไม่เป็น
มหัศจรรย์มากอืมอืมอืม บีบให้นวดให้อ๋อ เออเออ ระยะเวลาเท่าไหร่พี่ต้นที
ที่ลองทานใช่ที่ทำให้รู้สึก
่ ใช่ วันแล้วรู้สึกไม่มีอาการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ประมาณ หลังจากทานไปประมาณ4สัปดาห์
4 สัปดาห์
โอ้โหโอ้เบิร์ตว้า
ว้าว
ว 4 สัปดาห์เองอะผลลัพธ์ได้ขนาดนี้เลยอะ
คือมันมหัศจรรย์เออคือทำกายภาพมาตลอดแล้วไม่ดีขึ้นนะครับ
ใช่ ประหยัดทั้งเงินแล้วก็เวลาที่จะต้องเดินทางไปทำกายภาพด้วย
ถูกต้อง แล้วผลลัพธ์อื่นๆพี่ต้นมีเรื่องอื่นๆบ้างไหมครับนอกจาก
ใช่เพราะนอกจากเรื่องที่ช่วยในเรื่องของหลังของเราแล้วค่ะ
ใช่
ก็สำหรับคนที่เป็นออฟฟิศซินโดรมนะฮะก็แนะนำมากๆตัวนี้ลองดูนะครับแต่ที่อีกอันนึงก็คือปกติจะใส่คอนแทคเลนส์
โอ้ โอ้ ครับ
ใส่มานานนะครับแล้วก็ใส่ไม่ได้เพราะว่าพอใส่มา
อืม
อืม
นานปุ๊บหลังๆใส่ปุ๊บอยู่ไม่ได้แล้วมันระคายเคือง
ใช่ใช่รู้สึก
อ๋อ
สายตา
แห้ง
ใช่
มากๆตา
แห้ง
ปุ้ยเป็นใช่ไหมครับปุ้ยใส่
มันแห้ง
เป็นพี่ก็เป็นอยู่ใส่คอนแทคเลนส์รู้สึกตาแห้งมากๆเลยอ่ะ
อ่า อ่าอ่าฮะ
แต่ว่าตั้งแต่กินไวสแปนสามารถกลับมาใส่ได้
โอ
โอ้
้
เพราะว่ามันเหมือนแบบสร้างความชุ่มชื้นให้กับระบบในร่างกายด้วยใช่
ว้าวมหัศจรรย์มาก เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะที่เราพูดกันวันนั้นว่าเรื่องสายตา
ใช่
ที่เห็นชัดมากๆเลยฮะทุกคนก็อาจจะเห็นว่าต้นเนี่ยจะมีรอยสิว
อ่าอ่าฮะอ่าฮะเอ้ยแต่จริงแต่จริงเมื่อก่อนเห็นอือฮึ
นะจะมีรอยสิวแล้วก็สิวขึ้นมาตลอด ทุกคนก็จะเห็นว่าสิวขึ้นตลอดสิวขึ้นตลอดต้นจะฉีดสิวฉีดสิวฉีดสิวตลอดเวลานะครับ
ครับ ครับครับ
แต่ว่าแต่กินไวสแปนเนี่ยต้นไม่มีสิวเพิ่มไม่มีสิวอักเสบเพิ่มมากขึ้นที่สำคัญคือมั่นใจอย่างหนึ่งเลยนะฮะคือ ทุกคนที่แนะนำไปรวมทั้งตัวต้นเองเนี่ยผิวใสขึ้นใน7วัน
อืมอืม
ไม่แต่ว่านี่เห็นจริงๆเพราะเป็นลูกค้า feedback แล้วก็ตัวต้นเองหน้าขาวขึ้นสิวอักเสบมันลดการอักเสบของร่างกายตัวไวสแปนนะ
อ๋อ โหสุดยอดมากนะครับสุดยอดหลายอย่างมากนะใช่สุดยอดมากเลยพี่ต้นเนี่ยเจอกับตัวเองหลายเรื่องเลยนะครับบอกเล่าความประทับใจ
เสริมเรื่องผิวพรรณนี่เห็นได้ชัดเจนเลยอ่ะใช่ ต้องบอกว่าผลลัพธ์ที่พี่ต้นได้รับนี่คุ้มเกินคุ้มแทบจะทุกส่วนที่มีปัญหาเลยทั้งไม่ว่าจะเรื่องของหลังนะคะออฟฟิศซินโดรมที่เป็นอยู่หรือว่าสายตาผิวพรรณช่วยได้หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าช้าเลยค่ะต้องลอง
ใช่ใช่ใช่ สายตา
Y-Span แล้วล่ะค่ะ